ครั้งหนึ่ง ผู้คุมเรือนจำบังเอิญได้ยินข่าวลือที่ปล่อยผ่านไม่ได้ มีคนวางแผนแหกคุก เจ้าหน้าที่ดูภาพทั้งหมดจากกล้องวงจรปิดและพบว่าผู้หญิงสองคนมีพฤติกรรมน่าสงสัย หนึ่งในนั้นเป็นอดีตนักเพาะกาย มีกล้าม ผมสั้น และมีรอยสักปกคลุม อีกคนเป็นคนเงียบๆและเก็บตัว เธอชอบใช้เวลาอยู่คนเดียว และบางครั้งก็ร้องไห้ในห้องขัง หลังจากดูวิดีโอหลายครั้ง ผู้คุมก็รู้เลยว่าผู้หญิงคนไหนกำลังวางแผนที่จะหลบหนี แล้วคุณล่ะ รู้ไหม นักโทษรายที่2มีตะไบอยู่ในขนมปังของเธอ เธอสามารถใช้มันเพื่อตัดผ่านแท่งโลหะได้ มาร์คเดินมาถึงโต๊ะ มีแอปเปิล3ผล แต่มีเพียงผลเดียวที่กินได้อย่างปลอดภัย อีก2ผลมีพิษ โชคร้ายที่มาร์คต้องกินอาหารเช้า เขาควรกินแอปเปิลลูกไหน ดูสิ แอปเปิลลูกนี้มีหนอนผีเสื้ออยู่ในนั้น หมายความว่าไม่มีพิษ และปลอดภัยที่จะกิน ผู้หญิง3คนนี้ เจสสิก้า แมรี่ และโอลิเวีย ไปช้อปปิ้ง 2คนกำลังตั้งท้อง และอีกคนพยายามจะขโมยแตงโม คุณบอกได้ไหมว่าใครซ่อนแตงโมไว้ คนนั้นก็คือโอลิเวีย เธอสวมรองเท้าส้นสูง ไม่ใช่รองเท้าแบบที่หญิงมีครรภ์ควรจะเลือกใส่ นาธาน ผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จกับธุรกิจมูลค่าหลายล้านดอลลาร์ และแจ็คสันเพื่อนของเขา ซึ่งเป็นนักสืบเอกชนมีชื่อเสียง กลับมาจากการเดินทางระยะยาวในต่างประเทศ พวกเขาตัดสินใจแวะที่บ้านพักของนาธานระหว่างทางไปเมือง แต่เมื่อทั้งสองเข้าไปในบ้าน พวกเขาเห็นว่าของมีค่าทั้งหมดถูกเอาไปหมดแล้ว วิลล่าทั้งหลังเละเทะ ฉันหายไปแค่1 เดือนเองอะเกิดอะไรขึ้นที่นี่ นาธานอุทาน แจ็คสันหยิบแอปเปิลจากโต๊ะในห้องอาหาร แล้วเริ่มเคี้ยวมันอย่างครุ่นคิด ล็อกไม่ได้หัก แปลว่าคนที่เอาของไปมีกุญแจ หลังจากนั้นไม่นานนักสืบได้ขอให้นาธานเชิญคน3คนมา มีอาหลานสาวของนาธานบอกแจ็คสันว่าเธอไม่เคยไปที่บ้านลุงของเธอเลย รถของเธอเสียหายหนักมาเป็นเวลากว่า2 เดือนแล้ว และวิลล่าก็อยู่ไกลจากตัวเมืองเกินกว่าจะเดินทางโดยรถสาธารณะ ซาร่าสาวใช้อ้างว่าเธอแวะมาเมื่อหลายสัปดาห์ก่อนเพื่อนำอาหารมาแล้วก็ทำความสะอาด แต่ตั้งแต่นั้นมาเธอก็ไม่ได้ไปที่วิลล่าอีกเลย อดัมคนสวนบอกนักสืบว่าเขาไปเที่ยวพักผ่อนแล้วก็เพิ่งกลับมา เขาถึงกับโชว์ตั๋วเครื่องบินให้แจ็คสันดูด้วย นักสืบเข้าใจทันทีว่าใครอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นี้ คุณมีเวลา 8 วินาทีในการหาคำตอบ คนนั้นคือแม่บ้าน เธอบอกว่าเธอนำอาหารมาเมื่อหลายสัปดาห์ก่อน แต่แอปเปิลที่แจ็คสันหยิบมาจากโต๊ะนั้นน่ะยังสดอยู่เลย ครั้งหนึ่ง ไว้ได้ยินเสียงคนร้องไห้ เสียงนั้นคือแอบิเกล นักเรียนตัวน้อยของเธอ เด็กหญิงบอกครูว่าคุกกี้ของเธอหายไปจากล็อกเกอร์ มีคนเอาพวกมันไปหลายสัปดาห์แล้ว แต่แอบิเกลไม่รู้ว่าใคร ไว้ตัดสินใจช่วยสาวน้อย พวกเขาติดตั้งล็อกเกอร์ด้วยสัญญาณเตือนภัยที่จะดังขึ้น หากมีใครที่ไม่ใช่แอบิเกลมาเปิดตู้ พวกเขาซ่อนตัวอยู่ตรงมุมและก็เริ่มรอ ผ่านไป10 นาที พวกเขาได้ยินเสียงสัญญาณเตือนภัย เมื่อไปถึงล็อกเกอร์มันก็ว่างเปล่าแล้ว และไม่มีใครอยู่ใกล้ๆ แต่ไว้สังเกตเห็นใครบางคนหายไปหลังประตูห้องศิลปะ เธอรีบเข้าไปข้างใน แต่ทุกอย่างดูปกติดี ถึงอย่างนั้นเธอใช้เวลาไม่เกิน1 นาทีในการทำความเข้าใจว่าใครกินคุกกี้ของแอบิเกลไป ลองดูภาพห้องศิลปะอย่างละเอียด คุณสามารถหาคำตอบได้ภายใน8 วินาทีหรือไม่ สาวคนซ้ายนั่นเอง ภาพวาดของเธอเป็นสีขาวดำ แต่จานสีของเธอมีสีฟ้าหลายเฉด และบางทีเศษคุกกี้ก็เป็นของแถมด้วย ไม่รู้สิ บริษัทน้ำหอมแห่งหนึ่งจ้างพนักงานใหม่ พวกเขาต้องสาบานว่าจะภักดีต่อบริษัทหากต้องการได้งาน คน10 คนกำลังกล่าวคำสาบานขององค์กรพร้อมกัน แต่มีบางคนที่ขี้โกง มาช่วยกรรมการหากันว่าคนขี้โกงคือใคร ชายคนนี้กำลังไขว้นิ้ว ส่วนชายทางด้านซ้ายกำลังยืนไขว้ขา พวกเขาจะไม่ภักดีต่อบริษัท ดังนั้นบริษัทจึงไม่จ้างพวกเขา เจ้าพ่อสื่อผู้ทรงอิทธิพล2 คนกำลังกินอาหารกลางวันที่ร้านอาหารราคาแพง พวกเขากำลังหารือเกี่ยวกับการรวมบริษัทของพวกเขา ยอดธุรกรรมนั่นเป็นเงินหลายพันล้านดอลลาร์ พวกเขากระซิบกันเพราะเงื่อนไขของข้อตกลงนี้เป็นความลับสุดยอด และสงสัยว่าจะมีคนได้ยิน และพวกเขาพูดถูก คนที่อยากรู้อยากเห็นบางคนแอบฟังการสนทนาระหว่างนักธุรกิจ2 คน ลองหาพวกเขาให้เจอ หญิงสาวที่โต๊ะถัดไปกำลังอ่านหนังสือพิมพ์ที่กลับหัว เห็นได้ชัดว่าเธอพยายามที่จะฟังสิ่งที่มหาเศรษฐีกำลังพูด ผู้ชายคนนี้กำลังฟังเพลงอยู่ แต่สายหูฟังไม่ได้เชื่อมต่อกับอะไรเลย ผู้หญิงอีกคนนั่งอยู่ที่โต๊ะตรงมุมพร้อมกับค็อกเทล แต่แทนที่จะเป็นร่ม มีเสาอากาศอยู่ในแก้วของเธอ เธอกำลังบันทึกการสนทนา พนักงานของฉันอยู่ที่ไหน เจ้านายตะโกน เขาโกรธเพราะมีพนักงาน3คนไม่เข้าออฟฟิศ เขาโทรหาแต่ละคนเพื่อหาเหตุผล ทั้ง3บอกว่าพวกเขาป่วย เจ้านายไม่เชื่อพวกเขาจึงต้องมาที่ทำงาน แมรี่สวมแจ็คเก็ต หมวกและผ้าพันคอที่ให้ความอบอุ่น เธอจาม ไอและดูเหมือนไม่สบาย ลอรี่กำลังเดินด้วยไม้ค้ำ ขาของเธอใส่เฝือกอยู่ ไม่นานไมเคิลก็ปรากฏตัวขึ้น เขาได้รับบาดเจ็บที่แขน และตอนนี้เขาพิมพ์ไม่ได้ เจ้านายแน่ใจว่าหนึ่งในนั้นแกล้งทำ คนนั้นคือใคร แขนซ้ายของไม้หัก แต่ว่าโทรศัพท์อยู่ในกระเป๋าซ้าย เขาต้องใช้แขนที่หักใส่ไว้ในนั้น ซึ่งหมายความว่าเขากำลังแสร้งทำ เห็นได้ชัดว่าเขาไม่อยากมาทำงาน น้ำแข็งจะละลายถ้าคุณให้ความร้อน แต่ถ้าคุณทำให้ฉันร้อน ฉันจะแข็ง ฉันคืออะไร ไข่ คุณซื้อสิ่งนี้เพื่อการกิน แต่ว่าคุณไม่เคยกินมัน มันคืออะไรนะ จาน มีอากำลังจะกลับบ้านในเย็นวันหนึ่ง มันเป็นเวลา5 ทุ่ม และเธอต้องผ่านสวนสาธารณะเล็กๆ หน้าบ้านของเธอ ทันใดนั้นเธอได้ยินเสียงฝีเท้าข้างหลัง มีคนคว้ากระเป๋าของเธอแล้วก็วิ่งหนีไป เธอโทรหาตำรวจและพวกเขาสอบปากคำผู้ต้องสงสัย4คน แจ็คพูดว่า ฉันกำลังเลือกชุดสำหรับงานปาร์ตี้ คามิล่ากำลังเตรียมตัวสำหรับการสอบปลายภาคที่บ้าน ส่วนแอนดรูบอกตำรวจว่าเขาดูนกอยู่ในสวนสาธารณะตลอด นอร่าอยู่ที่ชั้นเรียนโยคะของเธอ หลังจากการสอบปากคำ ตำรวจเข้าใจแล้วว่าใครอยู่เบื้องหลังการขโมยกระเป๋า คุณรู้ไหมล่ะ คนนั้นคือแอนดรู เวลา5 ทุ่มมันมืดเกินไปที่จะดูนก เจมส์ทิ้งแฟ้มที่มีเอกสารสำคัญไว้บนโต๊ะในสำนักงานที่บ้านแล้วไปประชุมทางธุรกิจ พอกลับมาก็พบว่าเอกสารหายไป เจมส์มีผู้ต้องสงสัย3คน พี่ชายของเขาพูดว่า ฉันว่ายน้ำอยู่ในสระตั้งแต่นายออกไปอ่ะ ฉันไม่เห็นหรือว่าได้ยินอะไรเลย พ่อครัวตอบว่า พรุ่งนี้เรามีงานเลี้ยงกัน ฉันกำลังเตรียมอาหารอยู่น่ะ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยบอกเจมส์ว่า ฉันอยู่ข้างนอกมาตลอด โดยกำลังตรวจหาหนูในสวน ใครที่รู้ว่าเอกสารอยู่ที่ไหน อยู่ที่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยไง งานของเขามันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการควบคุมสัตว์รบกวนซะหน่อย อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่ทางแยกที่พลุกพล่านในเมืองเล็กๆแห่งหนึ่ง รถที่ชนนั้นรีบหนีออกไปอย่างเร่งรีบ โชคดีที่พยานหลายคนสามารถอธิบายลักษณะของรถได้ เจ้าหน้าที่ตำรวจมุ่งหน้าไปที่บ้านของผู้ต้องสงสัย ที่นั่นเขาเห็นรถที่ดูเหมือนกับในคำอธิบายทุกประการ แต่เจ้าของอ้างว่าเขาใช้เวลาอยู่บ้านทั้งวัน เจ้าหน้าที่ตำรวจรู้เลยว่าผู้ต้องสงสัยโกหกโดยใช้เวลาไม่นาน เป็นไปได้ยังไง เขาแตะฝากระโปรงรถแล้วมันก็ยังร้อนอยู่ แสดงว่าเครื่องยนต์เพิ่งใช้งานมา คุณกำลังเดินไปตามรางรถไฟ ทันใดนั้นคุณเห็นรถไฟความเร็วสูงเข้ามาหาคุณ แทนที่จะออกจากรางทันที คุณวิ่งไปที่รถไฟ ทำไมคุณถึงเสี่ยงชีวิตด้วยวิธีนี้ เมื่อคุณสังเกตเห็นรถไฟ คุณอยู่บนสะพาน คุณไม่สามารถออกจากรางได้ทันที และต้องวิ่งไปที่ทางออกที่ใกล้ที่สุดที่คุณสามารถทำได้
ชิล่าเข้าร่วมงานประกวดนางงาม การเดินบนแคทวอล์กครั้งต่อไปจะเกิดขึ้นในอีก 30 นาที ชิล่าทิ้งของไว้ในห้องแต่งตัวแล้วออกไปคุยโทรศัพท์ข้างนอก หลังจากนั้นเธอกลับมาและเห็นว่ามีคนฉีกชุดของเธอ ชิล่าโกรธจัดและไล่ถามคู่แข่งของเธอ มิลลี่ตอบว่า ฉันแต่งหน้าจะเสร็จแล้วจึงต้องนั่งนิ่งๆบนเก้าอี้ และฉันก็ไม่สามารถมองไปรอบๆได้ เชลซีพูดว่า ฉันอยู่ในห้องน้ำ ฉันว่าฉันกินอะไรผิดสำแดงตอนมื้อเที่ยง ส่วนอิซาเบลล่าพูดว่า ฉันอยู่นอกห้องแต่งตัวกำลังถ่ายทำเรื่องราวให้ผู้ติดตามของฉัน ใครโกหก มิลลี่ เธอบอกว่าเธอแต่งหน้าจะเสร็จแล้ว แต่ทำไมเธอถึงทำลายเครื่องสำอางด้วยมาร์กล่ะ ชิล่าไปที่ห้องเก็บเสื้อเพื่อหาชุดใหม่ ทันใดนั้น ประตูห้องก็ปิดทันที เธอต้องป้อนรหัสผ่าน 8 ตัวอักษรเพื่อเปิดประตูให้ได้ ชิล่าต้องขึ้นเวทีในอีก 5 นาที คุณช่วยเธอถอดรหัสได้ไหม ภาพนี้บนผนังเป็นคำใบ้ ชิล่าต้องใส่คำว่า Paradise ชิล่าเปิดประตูและเผชิญหน้ากับเหล่าหนูที่น่าขนลุก เธอวิ่งหนีและหลงทางในห้องใต้ดิน ชิล่าพบประตู3บานที่นำไปสู่เวที แต่ประตูแต่ละบานมีอันตรายซ่อนอยู่ ด้านหลังประตูแรกมีสายไฟที่ขาดและแอ่งน้ำบนพื้น หลังประตูที่2มีแมงป่องรอที่จะกัดชิล่าอยู่ ส่วนหลังประตูที่3มีประตูวิเศษที่จะนำไปสู่ยอดเขา คุณช่วยชิล่าเลือกประตูที่ถูกต้องได้ไหม เธอควรเลือกประตูบานแรก มันมีพื้นที่เพียงพอที่ชิล่าจะสามารถคลานไปใต้สายไฟได้ ชิล่าขึ้นมาบนเวทีและเห็นอะไรแปลกๆ3อย่างในหอประชุม คุณเห็นพวกมันไหม ลองดูผู้หญิงคนนี้ดีๆสิ เธอกำลังถือหนังสือกลับหัว นักดนตรีคนนี้กำลังเล่นไวโอลินโดยไม่มีสาย นอกจากนี้ยังมีหมีแพนด้าท่ามกลางผู้ชมด้วย ชิล่ากลายเป็นนางงาม เธอได้รับมงกุฎเพชรและเงินรางวัล เธอไปที่หลังเวที แต่ทันใดนั้นไฟทั้งหมดในอาคารก็ดับลงชั่วขณะ เมื่อไฟสว่างขึ้นอีกครั้ง ชิล่าเห็นว่ามีคนขโมยมงกุฎของเธอไปเธอสอบถามคู่แข่ง3คนของเธอ
Oh no!
โซอี้พูดว่า ฉันไม่อยากได้มงกุฎถูกๆของเธอหรอก พ่อของฉันเป็นมหาเศรษฐี จัสมินบอกว่า มีคนผลักฉันในความมืดและทำให้ชุดของฉันเสียหาย ส่วนราเชลกล่าวว่า เธอคงทำมันหล่นพื้นแหละ ลองหาดีๆสิ ใครขโมยมงกุฎไป โซอี้มันซ่อนอยู่ใต้สร้อยคอเพชรของเธอ วันรุ่งขึ้น ชิล่าตื่นขึ้นมาในปราสาทหน้าขนลุก แม่มดใจร้ายเปลี่ยนร่างเธอเป็นลิง เพื่อทำลายมนต์ดำ ชิล่าจึงจำเป็นจะต้องร่ายคาถา แต่หนังสือคาถาถูกเก็บอยู่ในกล่องที่ล็อกไว้ ล็อกต้องใส่รหัส6ตัว คุณช่วยเธอเปิดกล่องได้ไหม มีเทียน6เล่มอยู่บนชั้นเหนือกล่องพอดี มันเป็นคำใบ้ เทียนแต่ละแท่งมีจำนวนของจุดอยู่บนนั้น ดังนั้นรหัสคือ 243621 มีบ้านหลังใหญ่4หลังในละแวกบ้านของชีล่า ทั้ง4หลังตั้งเรียงกันเป็นแถวเดียวกัน และมีสีต่างกัน ได้แก่ แดง เขียว ขาว และฟ้า บ้านของคุณนายโจนส์อยู่ที่ไหนสักแห่งทางซ้ายของบ้านสีเขียว บ้านหลังที่3ในแถวเป็นสีขาว คุณนายสแน็คเป็นเจ้าของบ้านสีแดง และคุณนายคริสตันไม่ได้อยู่บ้านที่อยู่ปลายแถวทั้งสองด้าน แต่เธออาศัยอยู่ในบ้านสักหลังที่อยู่ด้านขวาของบ้านสีฟ้า ในขณะเดียวกัน คุณนายดีแลนอาศัยอยู่ในบ้านหลังที่4และบ้านหลังแรกไม่ใช่สีแดง คุณรู้ไหมว่าใครอาศัยอยู่ที่ไหนและบ้านของแต่ละคนมีสีอะไร จากคำใบ้ เรารู้ว่าบ้านหลังที่1และหลังที่3ไม่สามารถเป็นสีแดงได้ คุณนายดีแลนอาศัยอยู่ในบ้านหลังที่ 4 ดังนั้นคุณนายสแน็คซึ่งเป็นเจ้าของบ้านสีแดงจึงอาศัยอยู่บ้านหลังที่ 2 ได้เท่านั้น เนื่องจากคุณนายคริสตัลไม่ได้อาศัยอยู่ริมแถวทั้งสองด้าน เธอจึงต้องอาศัยอยู่ในบ้านหลังที่ 3 ซึ่งเป็นสีขาว บ้านของคุณนายโจนอยู่ที่ไหนสักแห่งทางซ้ายของบ้านสีเขียว นั่นหมายความว่าคุณนายดีแลนอาศัยอยู่ในบ้านหลังที่ 4 สำหรับคุณนายโจนส์เธออาศัยอยู่ในบ้านหลังแรกซึ่งเป็นบ้านสีฟ้า คุณรู้ไหมว่าคนไหนครูปลอม คนที่อยู่ทางซ้ายไม่ใช่ครูจริงๆ เขาเป็นนักแสดง ลองดูให้ละเอียดสิ มีไอคอนกล้องที่เขียนว่าบันทึกที่ด้านบนของหน้าจอ เพื่อนสองคนต้องการข้ามแม่น้ำ ทางเดียวที่จะไปอีกฝั่งได้คือใช้เรือ แต่เรือลำนี้รับได้ทีละคนเท่านั้น เรือกลับเองไม่ได้ และไม่มีเชือกหรือทริคใดๆให้ใช้ แต่ทั้งสองคนก็สามารถข้ามแม่น้ำโดยใช้เรือได้ เป็นไปได้ยังไง ทั้งสองคนอยู่ที่แม่น้ำเดียวกัน แต่คนละฝั่ง จอชและบ๊อบเป็นฝาแฝดกัน จอชอาศัยอยู่กับภรรยา ส่วนบ๊อบอาศัยอยู่ตามลำพัง คุณเดาได้ไหมว่าคนไหนคือจอช ชายคนแรกเขามีแปรงสีฟันในห้องน้ำหนึ่งคู่ ในขณะที่บ๊อบมีเพียงหนึ่งอันเท่านั้น นักเดินทางข้ามเวลาได้เข้าร่วมปาร์ตี้นี้ คุณหาเขาเจอหรือเปล่า รองเท้าของผู้หญิงคนนี้ดูโบราณมาก ชักเข้าไปในอาคารที่น่ากลัวซึ่งเป็นที่ที่เขาต้องสัมภาษณ์งาน ทันใดนั้นมีคนล็อกประตู และตอนนี้ชักก็ไปไหนไม่ได้ เขาเดินวนไปมาสักพักก็เห็นประตูทั้ง4บานนี้ เขายังพบข้อความว่ามีเพียง3ประตูเท่านั้นที่จะนำไปสู่การสัมภาษณ์งาน ประตูที่เหลือจะนำไปสู่หลุมดำ ขอให้โชคดี คุณช่วยชักเลือกประตูที่ถูกต้องได้ไหมจริงๆแล้วสัญลักษณ์บนประตูเป็นตัวเลข ดังนั้นชักควรเข้าทางประตูนี้ ฉันคุยกับคุณ คุณคุยกับฉัน ทุกวันคุณโอบอุ้มฉัน แต่ฉันกลับไม่ได้กลิ่นคุณ ฉันคืออะไร ฉันคือมือถือของคุณ มีผู้ชายและผู้หญิงกำลังคุยกัน คนที่มีผมสีดำพูดว่า ฉันเป็นผู้ชาย คนที่มีผมสีบลอนด์พูดว่า ฉันเป็นผู้หญิง มีอย่างน้อยหนึ่งคนที่พูดโกหก คุณทายสีผมของแต่ละคนได้ไหม ถ้ามีคนโกหกแค่คนเดียว พวกเขาจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงทั้งคู่ ดังนั้นทั้งสองคนโกหก นั่นหมายความว่าผู้หญิงมีผมสีดำและผู้ชายมีผมสีบรอนซ์ คุณเห็นสิ่งผิดปกติในภาพนี้หรือเปล่า ไม่มีนมในเหยือก คุณเห็นอะไรแปลกๆในภาพนี้ไหม ในกระจกไม่มีภาพสะท้อน คุณเห็นแวมไพร์หรือเปล่า ผู้ชายตรงนี้ไง ฟิโอนาเป็นแม่มดสาว เธอพบประตูมิติทั้ง 4 ในปราสาทผีสิง ฟิโอนาเลือกประตูมิติ1ประตูแล้วเข้าไป คุณได้ยินเสียงเมืองจากประตูแรก ประตูที่2คุณจะได้ยินเสียงคลื่น ประตูที่3คุณจะได้ยินเสียงใบไม้กรอบแกรบดังออกมา ส่วนประตูที่4มีเสียงระฆังดังอยู่ ฟิโอนาเข้าประตูไหนไป รอยเท้าที่เลอะของฟิโอน่านำไปสู่ประตูมิติที่3ไม่ต้องไปสนใจเสียงอื่นๆเลย นี่อาจจะเป็นเพียงเวทมนต์ลวงเท่านั้น บิลลี่พบว่าตัวเองอยู่บนหลังคาตึกระฟ้าที่กำลังจะพังลงมา ทางเดียวคือใช้1ใน4ลิฟต์เท่านั้น ที่หลังลิฟต์ตัวแรกมีมนุษย์หมาป่าซ่อนอยู่ ถ้าบิลลี่เลือกลิฟต์ตัวที่2เขาจะตกลงไปหลายร้อยฟุต มีงูที่มีพิษร้ายแรงเลื้อยไปที่ลิฟต์ตัวที่3ส่วนลิฟต์ตัวที่4มีแมงป่องกลายพันธุ์กำลังรอบิลลี่อยู่ ซึ่งการกัดเพียงแค่1ครั้งก็ทำให้เขาหลับไปตลอดกาลได้เลย บิลลี่ควรเลือกลิฟต์ตัวไหน ลิฟต์ตัวแรก ลองดูที่ท้องฟ้าสิ พระจันทร์ยังไม่เต็มดวง ดังนั้นมนุษย์หมาป่าจึงไม่เป็นอันตราย ราเชลพบเพื่อนเก่าสมัยเรียน3คนที่ลานจอดรถ ทั้ง3คนต้องการอัปเดตบางอย่างให้ราเชลฟัง ดังนั้นพวกเขาจึงเริ่มเล่าเกี่ยวกับรถยนต์คันใหม่ของพวกเขา เมลานี่พูดว่า ฉันอยากให้รถของฉันไม่เหมือนใคร ฉันเลยซื้อรถคันนี้ ปีเตอร์พูดว่า เนื่องจากฉันเป็นมือใหม่ ฉันเลยซื้อรถมือสองที่ถูกที่สุด และสุดท้ายซาแมนต้ากล่าวว่า ฉันซื้อรถคันใหญ่เพราะว่าฉันมีครอบครัวใหญ่ ราเชลจับโกหกได้ทันที แล้วคุณล่ะ คนนั้นคือซาแมนตา กุญแจของเธอไม่ตรงกับโลโก้บนรถ